สั้นเรื่อง หนูอยากใส่ชุดสวยๆ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ยคืนเนี้ย รอนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เมื่อไหร่ผิงผิง ผิงจะมาสักทีอ่ะ ป้าคะ โอ้ย เรียกอีกแล้ว เรียกอีก อีกแล้วเหรอข้าวสวย <laughs> ป้าคะ เมื่อไหร่ผิงผิงจะมาคะ เดี๋ยวเขาก็ใกล้ถึงแล้ว รอไปก่อน ค่ะ เมื่อไหร่ผิงผิงจะมานะ ชุดเราก่อนดีกว่า นี่ในห้องนี้มีชุดเราอยู่ นี่ในตู้เสื้อผ้า ไหนดูสิ นี่ไงชุดเราอย่างสวยเลย ชุดของผิงผิงจะเป็นยังไงนะ ชุดของผิงผิงอ่ะ ต้องสวยกว่าของเราแน่ๆ เพราะบ้านผิงผิงอ่ะรวย เดี๋ยวจะไปงานตรุษจีนกันแล้วอ่ะ <laughs> อยากไปงานตรุษจีนมากเลยอ่ะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยไปมาก่อนเลย วันนี้แถวๆบ้านเขามีจัดงานตรุษจีน ไหนชุดฉันสวย สวยดีนะ อยากรู้ว่าชุดของผิงผิงจะเป็นยังไง นั่งรอ เดี๋ยวหนูไปนั่งรอผิงผิงอยู่หน้าบ้านนะ เออ นั่งรอผิงผิงอยู่ อยู่ตรงนี้แล้วกัน อืม เมื่อไหร่ผิงผิงจะมานะ เมื่อไหร่ผิงผิงจะมานะ รอนานมากแล้วเนี่ย ผิงผิงยังไม่เห็นมาสักที จนฟ้ามืดแล้วเนี่ย ห้าโมงแล้วด้วยมั้ง มาแล้วมาแล้ว ผิงผิงรอก่อนนะลูก ค่ะพ่อ พ่อคะ เด็กคนนั้นเขามารอเลยอะ เด็กคนนั้นก็พี่เขาสวยไง พี่เขาสวยเหรอ ดูสิ แต่งตัวก็บันดอกบันดอก ใช่จ้ะ ผิงผิงลูกแม่พูดถูก โอ้ยคุณ ก็ไม่ ก็ไม่ต้องว่าเขา เขาขนาดนั้นก็ได้ อืม เฮ้ย ผิงผิงมาแล้ว ผิงผิง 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 มาเล่นกับพี่หน่อยสิ อย่า ไม่เอา ไม่เอา อย่าเข้ามา อย่า พ่อค่ะ พ่อ พ่อ ผิงผิง เล่นกับพี่เขาหน่อยสิลูก พี่เขาสวยไง ผิงผิงเล่นกับพี่หน่อยสิ ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ไม่เอา ไม่เอา โอ้ยคุณลูกก็พูดถูกแล้วไม่ต้องไปเล่นกับเยเยข้าวสวยหรอก เฮ้ย เยข้าวสวยมันก็อะไรก็ไม่รู้ มัน มันเนี่ยคุณมานี่หน่อยอะไรครับ ดูสิมันแต่งตัวมันจะไปงานตรุษจีนเหรอเนี่ยทำไมมันใส่ชุดนี้ หุยคุณพูดแรงมาก ก็จริงนี่นาคุณเห็นไหมล่ะ เอาเขาอาจจะเปลี่ยนชุดก็ได้ ไป ไปลูกไป ผิงผิงเราไปเราไปหาหาคุณป้าป้ากันก่อน คุณย่าไม่ใช่เหรอ เออใช่ใช่คุณย่าคุณย่า แต่ว่าพี่พี่เขาเรียกคุณป้าหนูเรียกคุณย่า มาแล้วครับแม่ มากันทำไมอีกล่ะ ฮึ ตอนแรกฉันนึกว่าจะได้ไปงานไปงานแบบสงบนิ่ง งั้นเดี๋ยวผมนั่งพักกันก่อนนะครับแม่เดี๋ยวจะได้ออกไปงานไปพร้อมๆกัน ผิงผิงทำไมผิงผิงใส่ชุดนักเรียนล่ะผิงผิงผิงไม่ใส่ชุดตรุษจีนเหรอ พี่ พี่ข้าวสวยอย่ามายุ่งกับหนู อย่ามายุ่ง อ้าว โอเคไม่เป็นไร ข้าวสวย ว่าว่าไงว่าไงหรอหรอคะ หรอคะพอดีว่ามีข้าวสวยมีชุดตรุษจีนไหม มีค่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอายืมก่อนอาอาขอยืมให้ให้น้องให้น้องผิงผิงใส่ได้ไหมอ่ะ เออได้ค่ะ อืมก็ได้ค่ะ ไปผิงผิงมาไปเอาชุดกันก่อน ค่ะพ่อ ไปเราไปเอาชุดกันก่อน ไหนชุดอยู่ในนี้นี่ไง ชุดสวยมากเลยค่ะคุณพ่อโอเคเปลี่ยนเลยลูกเปลี่ยนเลย เป็นไงบ้างลูกชุดของพี่เขาสวยสวยไหมสวยมากเลยค่ะ สวยสวยมากเลยค่ะหนูชอบมากหนูชอบมากเลย โอเคจ้ะลูกชอบก็ดีแล้ว มาแล้วมาแล้ว คุณคะคุณครับคุณชุดของลูกสาวเป็นไงบ้าง อุ๊ยน่ารักเข้ากับเทศกาลตรุษจีนมากเลยอ้าวก็นี่มันชุดตรุษจีนนี่คุณก็จริงนี่คะอุ๊ยลูกน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมผิงผิงใส่ชุดของเราอะ ผิงผิง นี่มันชุดของพี่นะ หนูจะใส่หนูชอบหนูไม่มีชุดตรุษจีน ผิงผิง นี่มันชุดของพี่นะ พี่ตั้งใจซื้อมาด้วยแต่ทำไมพี่ไม่ได้ใส่ล่ะ ก็หนูจะใส่ อ้าวผิงผิง ไม่ได้นะ ผิงผิงผิงจะเอาจะเอาแต่แต่เอาแต่ชุดพี่ไม่ได้นะครั้งที่ครั้งที่แล้วตอนวันคริสต์มาสอ่ะก็มาเอาชุดแซนตี้พี่ไปอีกอ่ะ เอ้ยไม่เอาหนูจะใส่หนูจะใส่ ผิงผิงแต่นี้มันชุดของพี่นะไม่หนูจะใส่ เฮ้ย เลิกทะเลาะกันได้แล้ว อืม นี่ข้าวสวย แก ให้น้องใส่ไปเถอะ ให้น้องใส่ไปเถอะน้องเขาไม่มีชุดเนี่ยแกเป็นพี่อ่ะต้องเสียสละให้น้อง ใช่ไหมผิงผิงลูก ใช่ใช่ค่ะย่า เนี่ย แกแก แกต้องเสียเสียสละให้น้องไม่ใช่เหรอเป็นพี่บ้าอะไรฮะ เออแต่แม่ครับ แม่แต่ ผมว่าแม่ดุแรงไปเกินหรือเปล่า โอ้ยถ้าไม่ดุมันก็ไม่เป็นการสั่งสอนหรอกมั้ง ถ้าไม่ดุมันเรียกว่าสั่งสอนเหรอฮะ แล้วแกเกี่ยวอะไรด้วย เออก็ได้ครับ เข้าใจไหมฮะฮะยายข้าวสวยแกเป็นพี่อะแกต้องเสียสละให้น้องใช่ไหมลูกผิงผิงใช่ค่ะเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง เนี่ยแถมชุดน่ารักด้วย ใช่ เป็นพี่เป็นพี่อ่ะไม่ต้องใส่น่ารักมากหรอกที่จริงเป็นพี่อ่ะควรให้น้องใส่น่ารักกว่า เออแต่หนูไม่เคยมีโอกาสได้ใส่ชุดน่ารักเลยนะคะตอนวันคริสต์มาสอ่ะน้องก็เอาชุดหนูเลิกพูด ไปเลย อืม ไปเลย เฮ้ย ส่วนแกน็อตอ่ะก็พาลูกกับเมียไปเลย เดี๋ยวฉันค่อยตามไปทีหลัง ยังเคลียร์เรื่องนี้ไม่เสร็จ ไปเลย ไปกันเถอะลูก ตอนนี้ย่าเขากำลังโมโหโมโหอยู่ ไปลูกไปผิงผิง ไปงานกันก่อน ไป นี่สรุปแกจะไปไหมข้าวสวย ไปค่ะแต่ชุดนี้มันไม่สวยนะคะ ถ้าจะใส่ชุดตรุษจีนเอาเก่ามันก็คับไปแล้ว แกก็ไปหา ชุดที่มันสวยที่สุด ชุดสีแดงๆอ่ะมีไหม มีค่ะ เออหัดฉลาดบ้างไปไปใส่ ใส่ชุดอื่นก็ได้ ทำไม ป้าต้องดุเราขนาดนี้ ได้มาแล้วชุดสีแดง เสร็จแล้วค่ะคุณป้า เออ เสร็จแล้วก็แค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปจองโต๊ะไม่ทัน ไป เฮ้ย ก่อนแน่นๆแล้วกัน ค่ะป้า เฮ้ย ป้าสายซิ่งเลยนะคะเนี่ย จะสายซิ่งหรือจะสายอ่อยก็เรื่องของฉัน ค่ะป้า จอดข้างในเลย จอดตรงไหน จอดตรงนี้ก็ได้ หุยมีสนามเด็กเล่นด้วย ไปลงมา หุย มาแล้ว มาแล้วจ้า โอเค อืม อ้าวเราที่นั่งของเราล่ะ อืมป้าคะเราที่นั่งของหนูล่ะคะ อืม นั่งตรงพื้นสิ เออแต่หนูอยากนั่งตรงเบาะนุ่มๆอะค่ะ อย่าเรื่องเยอะถ้าอยากนั่งตรงเบาะนุ่มๆก็ไปนั่งโต๊ะอื่น ก็ได้ค่ะป้า หุยหุยสนามเด็กเล่น เฮ้ย สนามเด็กเล่น อะไรอะ ไหนดูซิ สนามเด็กเล่น หนูลูก อ่าว่ายังไงคะ ก็คือสนามสนามเด็กเล่นอะมันเล่นได้ ได้จำจำกัดยี่สิบนาที เล่นได้เล่นได้ครั้งละหนึ่งคนนะ อ๋อค่ะค่ะ ไปเล่นดีกว่า เฮ้ยไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า เล่นชิวๆนั่งคนเดียวอันนี้เล่นคนเดียวได้ไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ย พิงพิง พิงพิงมาแย่งซีนพี่ทำไมเนี่ยพี่กำลังนั่งเล่นอยู่ดีๆหนูมาก่อน อะไรพี่มาก่อนนะ ถ้าพี่ไม่ให้หนูเล่นก่อน หนูจะไปฟ้องคุณคุณย่า ว่าพี่ไม่เสียสละ ก็ได้ก็ได้ <laughs> ปล่อยพี่ปล่อยพี่เข้าเข้าสวยเล่นคนเดียว ปล่อยพี่เข้าสวยเล่นตาต่อไป เราเล่นรอบนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย เล่นสไลเดอร์ <coughs> ทุยสไลเดอร์สูงจัง จะกล้าลงไหมเนี่ยกล้าอยู่แล้ว เรากล้าอยู่แล้วฮู้ เฮ้ย สนุกจังเลยเอาอีกรอบแล้วกัน เราเป็นคนกล้าอยู่แล้ว ตอนที่เราไปฮาร์เบอร์แลนด์เรายังเล่นสไลเดอร์แบบปีนผาอันใหญ่เลย <laughs> ฉันคิดว่าพี่เขาสวยคงไม่กล้าเล่นหรอก เฮ้ย ไหนดูสิ ไหนดูสิ เป็นไงบ้างหุย รีบเล่นก่อนดีกว่า โอ้ สนุกจัง เล่นอันไหนต่อดีอะ โหนบาร์ดีไหมเนี่ย เล่นอันนี้ดีไหมเนี่ย เล่นไต่ ไม่เอาดีกว่า เราเคยตกลงมา เฮ้ย อันนี้ อันนี้ฉันเล่นเป็น เล่นดีกว่า นี่ อันนี้ฉันเล่นเป็น ฟึบ เออ โอ้ย ตก เออ เออ ไหนทางไหนทางไหน ฟึบ เย่ เมื่อกี้ขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวเหลือเวลาจะ ไม่จำกัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกเวลาอีกนิดเดียวนะครับ งานจะเริ่มแล้วแล้วสนามเด็กเล่น พองานเริ่มก็ไม่สามารถให้เล่นสนามเด็กเล่นได้แล้วนะครับ อ้าวงานจะเริ่มแล้ว โห ก็เป็น ก็เป็นเพราะผิงผิงคนเดียวอะที่เราไม่ได้เล่นสนามเด็กเล่น สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ ผม วันมาพบกับผม ผมได้ ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้ งานนี้ เรามาแสดงงานตรุษจีน ครับ แล้ว ผู้ที่กำลังรำอยู่ คือ นางสาว สุภาสุภาดา คุณเมย์นะครับกำลังรำอยู่นะครับ <coughs> แล้วเด็กผู้หญิง คนที่ได้คนที่อยู่บนเวที เด็กหญิง นิสานุช เนาะ น้องน้องพลอยนะครับ แล้ว คน ที่ใส่ชุดสีขาว เด็กหญิง เด็กหญิงยาดาพัฒน์นะครับ เด็กหญิงยาดาพัฒน์นะครับ น้อง น้องมาจาก โรงเรียน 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 เดี๋ยวค่อยบอกนะครับ อ้าว แล้วชื่อเล่นน้องชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไร อะไร ชื่อเล่น น้องชื่อว่า น้องไฮรินครับ แล้วคนสุดท้ายคนที่อยู่ตรงกลางนะครับ เด็กหญิง น้องชื่อ เด็กหญิง สุกัญญานะครับ ชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่อ ชื่อว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวให้น้องตอบดังๆนะ ชื่อเล่น ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเอ่ย ให้น้องตอบดังๆนะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องใบตองค่ะ ปรบมือครับ ผู้ปกครองน้องใบตองปรบมือด้วยนะครับ แล้ว แล้วทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ มาจากโรงเรียน เดี๋ยวใบให้ว่าเป็นโรงเรียนวัดนะครับ ไหนมีใครทายทายบ้าง โรงเรียนวัด ขึ้นต้นด้วยวัด วัดอะไรเอ่ย เฉลยนะครับ เด็กทั้งสามคนนี้ มาจากโรงเรียนวัดบ้านทุ่งครับ มาจากบุรีรัมย์เลยนะ โห บุรีบุรีรัมย์มา มาแสดงที่สกลนครได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้น้องทั้งสามคนจะเต้นให้ดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง เอ๊ะ แต่เรายังไม่ได้ทำพิธีการเปิดงานเลยนะ เราลืมอะไรไปบางอย่างนะ เดี๋ยวผมจะทำการจุดพลุนะครับ ว้าวจุดพลุเหรอ ว้ายตกใจ เดี๋ยวเราต้องน่าตกใจแน่ๆ ผมจะจุดพลุนะครับ การจะเปิดแล้วนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ว้าวเป็นไงบ้าง ว้าวพลุสวยมากเลย นี่นะครับ วันนี้พลุจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ปกติงานตรุษจีน จีนแต่ละเดือนจะไม่มีพลุเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ นี่นะครับ ว้าวผู้สวยมาก ผู้สวยมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ใช่แต่ผิงผิง อุ๊ยหนูก็ว่าผู้สวยนะคะ โอ้ หนูก็ว่าเหรอจ๊ะเขาสวย ใช่ใช่ค่ะนะ ใช่ค่ะอะอะนอต อ๋อ โอเคพูดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำพิธีการเต้นแล้วนะครับ โอเคสามสองหนึ่ง ว้าวเต้นพลิ้วกันทุกคนเลยครับ เก่งมาก นี่น้องๆไม่ใช่คนจีนนะคะเป็นคนไทยมาเต้นนะคะ อืมเนี่ยเด็กๆดูการแสดงเพลินกันเลย เนี่ย อืม ฉันอยากใส่ชุดแบบนั้นบ้างจัง นักเต้นเขาใส่ชุดอย่างสวยเลยอ่ะ ผิงผิงก็สวย เขาสวยทุกคน ยกเว้นฉัน ฉันอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่ชุดวันตรุษจีนมันไม่ใช่ มันเป็นมันมันเป็นชุดชุดเดรสของฉัน ฉันเคยใส่มาตั้งแต่เด็กแล้ว เฮ้ย มาละไปรำดีกว่า เฮ้ย โอ้ยฉันรำไม่เป็นไม่รำละ เฮ้ย เขาก็ไม่ได้ให้รำนี่นะเขาให้ให้แต่พี่เมย์รำ อยากอยากใส่ชุดสวยแบบนั้นบ้างจังอ่ะ คุณป้าก็ใจร้าย เฮ้ย ทำแล้วทำไมน้องผิงผิงต้องเอาแต่ชุดฉันด้วยเนี่ย ว้าว ชินเจียยู่อีชินนี่หัวใจ ปรบมือครับ เฮ้ยเขาแต่งชุดสวยกันมาก เลยอ่ะ ดูสิเราดูฉัน ชุดฉันว่างเปล่าไม่มีลายดงลายดอกอะไรเลยอ่ะ แล้วดูชุดของพวกเขาสิ สวยกันแทบตายอ่ะ ไม่อนุญาตให้เด็กเด็กที่ไม่ใช่นักแสดงขึ้นเวทีนะครับ อ้าวเผลอขึ้นน่ะ ขอโทษค่ะ เฮ้ยรำต่อดีกว่า เดี๋ยวขอก่อน อ้าว เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์กลองนี่นา แต่เรานั่งพักตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้ย เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยหรอกเมื่อยขาไปดูการแสดงมา เฮ้ยลืมไปแล้วเนี่ยฉันจะได้ตีกลองวันเนี้ย เดี๋ยว จะมีโชว์ตีกลองนะครับมา มือกลองพร้อมไหมพร้อมครับโอเคเอาเลย เดี๋ยวจะเปิดเพลงไปด้วยนะครับ เปิดเพลงแล้วนะครับ ตีเลยครับมือกลองตีเลยครับ มือกลองซ้อมมาดีนะซ้อมมาดี ซ้อมมาดี อ้าว อุ๊ยรู้สึกง่วงจัง ข้าวสวยมันไปนั่งอะไรตรงนั้น มันหลับนี่นะ หลับทำไม ลุกขึ้น ฉันสอนแกกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วฮะเหมือนเหมือนสอนแกไปแปดล้านครั้งแล้วมั้ง ฮึว่าอย่าหลับนอกสถานที่ไม่อายเหรอเนี่ยคนมองกันเต็มเลยเนี่ย เออแต่หนูง่วงจริงๆนะคะช่วงเวลาเนี้ยปกติหนูก็ต้องนอนอยู่แล้วนี่คะ นี่ ไป ไปโวไปลำ ยี่สิบที เออแต่ว่าไม่ต้องมาแต่ว่าไปไปลำ ไม่เอาอะค่ะ ถ้าไม่เอา ก็ได้ แต่ ถ้าฉันอะตบแกถ้าแกไม่เอาอะฉันจะตี ตีก็ได้ค่ะ เออ อืมอยากดื้อเหรอ ฮึ ใครบอกให้แกมาหลับนอกสถานที่เนี่ยไม่เห็นเหรอ คนมองกันเต็มเลยเนี่ย แต่หนูง่วงนะคะ เออง่วงก็ต้องโดนเออเออเออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะก็ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย